ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ใช้นะครับธกสแจกเงินดิจิตอลรัฐบาลอย่าลืมนะครับเงินที่ค้าง6แสนล้านก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับรัฐบาลนะครับเป็นหนี้ธกสนะครับเป็นหนี้ธนาคารธกสเนี่ย6แสนล้านที่ยังคืนไม่หมดและอย่าลืมนะครับว่ารัฐบาลนะครับ ทุกยุคผมไม่บอกว่ายุคไหนแล้วกันนะทำงบแบบนะครับขาดดุลมาตลอดเมื่อทำงบขาดดุลก็ต้องกู้ทำไมรัฐบาลไม่คิดจะทำงบแบบสมดุลบ้างจะได้ไม่ต้องกู้อย่าลืมนะครับว่าคุณสามารถกู้ได้นะครับตามมาตราอะไรที่คุณอ้างมาทั้งหมดเลยนะครับแต่กู้ไปเรื่อยๆมันก็จะชนเพดานขึ้นไปเรื่อยๆชนเพดานขึ้นไปเรื่อยๆคุณไม่คิดหรอครับว่าอนาคตข้างหน้าเราเกิดอาจจะเกิดสถานการณ์อะไรที่ต้องกู้เงินมาทำหรือกู้เงินมาใช้หรือกู้เงินมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะทำให้เพดานชนไปเรื่อยๆทำไมวันนี้เราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อาจจะโตช้าโตต่ำแล้ววิธีการแก้ทำไมจะต้องกู้งบขาดดุลอย่างเดียวทำงบประมาณแบบขาดดุลอย่างเดียวเพื่อจะกู้ทำงบประมาณขาดดุลเพื่อจะกู้ทำไมไม่ทำงบประมาณสมดุลบ้าง เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเดินหน้าโครงการแจกเงินดิจิตอลให้กับคนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปคนละ 10,000 บาทรวมแล้วใช้วงเงิน 5 แสนล้านบาทโดยที่มาของแหล่งเงินมาจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 จำนวน 175,000 ล้านบาทรวมถึงมาจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 จำนวน 152,700 ล้านบาทและก้อนสุดท้ายมาจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อการเกษตรหรือธกส.จำนวน 172,300 ล้านบาทก้อนนี้ใช้แจกเกษตรกร 17 ล้านคน ก็ต้องบอกก่อนนะครับ2ก้อนปี 67 และปี 68 น่ะดูเหมือนว่า ฟังดูดีไหมครับจากนะครับเงินจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี แต่มันคือ งบกู้ขาดดุล เพราะจริงๆถ้าไม่มี2ตัวนี้นะครับไม่มีเงินจำนวนนี้รัฐบาลก็ไม่ต้องกู้เยอะขนาดนี้ครับแต่พอเอาตรงนี้เข้าไปแล้วเพื่อจะไปกู้แต่เป็นบอกเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีนี่แหละครับเขาเรียกว่าคำการเล่นลิ้น นะครับให้ประเทศเป็นหนี้คำถามคือถ้าวันนี้นะครับไม่ต้องเอาเงินตรงนี้มาทำเงินดิจิตอลมาเอามาแจกเนี่ย ก็ไม่ต้องกู้ไม่ต้องกู้ก็ไม่ต้องเสียดอกถูกต้องหรือเปล่าครับงบการกู้ขาดดุลก็น้อยลงไป ทำไมไม่ทำงบสมดุลครับทำไมทำงบขาดดุลเพื่อจะกู้อย่างเดียวครับสุดท้ายรัฐบาลกำลังโกหกประชาชนว่าไม่กู้แต่จริงๆแล้วใช้เทคนิคนะครับใช้แบบศรีธนญชัย กู้อยู่ดีครับ แล้วก็เป็นหนี้อยู่ดีครับ ทุกรัฐบาลที่ผ่านมาใช้กลไกของธกส.ในการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลสำหรับการดูแลเกษตรกรโดยทำให้ปัจจุบันธกส.มีลูกหนี้รอการชดเชยจากรัฐบาลตามธุรกรรมนโยบายนะครับ 619,173 ล้านบาท ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะไม่ผิดนัดชำระ รวมถึงทำให้ธนาคารมีรายได้จากค่าบริหารจัดการและดอกเบี้ย แต่ในบางช่วงเวลามีคำถามเกี่ยวกับสถานะการนะครับเงินของธกส.และบางครั้งจำเป็นนะครับที่รัฐบาลจะต้องเพิ่มทุนให้กับธกส.เพื่อให้ธนาคารไปช่วยเหลือเกษตรกรตามนโยบายของรัฐได้มากยิ่งขึ้น รัฐบาลเศรษฐามีโครงการตามนโยบายของรัฐบาลที่ใช้กลไกของธกส.เหมือนกับทุกรัฐบาลในช่วง 7 เดือนที่ผ่านมา ได้มีการอนุมัติไปแล้วหลายโครงการและมีเงินให้สินเชื่อลูกหนี้ตามธุรกรรมของนโยบายของรัฐและดอกเบี้ยค้าง รับสุทธิอาทิโครงการพักหนี้เกษตรกรวงเงินนะครับ 332,573 ล้านบาท โครงการนะครับสินเชื่อชะลอขยายข้าวเปลือก ปีการผลิต 2566/2567 วงเงิน 1,286 ล้านบาท รวมถึงโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวปีการผลิตนะครับ 256/257 3,736 ล้านบาท ที่ผ่านมารัฐบาลพยายามหาช่องทางการเงินในการดำเนินการโครงการแจกเงินดิจิตอลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีปัญหาและอุปสรรคมาตลอดทำให้รัฐบาลไม่สามารถแจกเงินดิจิตอลได้ตามกำหนดเดิมที่ตั้งไว้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ไว้นะครับตามกำหนดที่ตั้งไว้ในเดือนธันวาคม 2567 และถ้าไม่มีเหตุสะดุด ในประเด็นใดอีกรัฐบาลเชื่อว่าจะเริ่มแจกเงินดิจิทัลให้กับประชาชนในไตรมาส 4 ปี 2567 แต่ถ้ามีเหตุขัดข้องประกาศได้นะครับจะให้แจกเงินลากยาวไปถึงปี 68 และจะเป็นอีกนโยบายนะครับทำตามการหาเสียงได้ลำบากไม่ต่างจากนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาท ถึงแม้การที่มีผู้คัดค้านและนำเสนอสภาพคล่องธกส.มาใช้ดำเนินการในโครงการดิจิตอลแต่รัฐบาลคงเดินหน้าตามความตั้งใจของรัฐบาลในขณะนี้สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจธกส.ออกมาตั้งคำถามถึงข้อกฎหมายในการดำเนินการและส่งหนังสือสอบถามความเห็นต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 4 หน่วยงานซึ่งท้ายที่สุดรัฐบาลก็คงจะเดินหน้าต่อแต่รัฐบาลคงไม่ลืมว่ามีภาระของรัฐบาลและภาระของธกส.ในอนาคตที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกันโดยเฉพาะเงินที่รัฐบาลยังค้างธกส.อยู่ถึงนะครับ 619,173 ล้านบาท นี่แหละครับคือข้อมูล คำถามคือ รัฐบาล บริหารโดยการกู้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  การกู้คือการเอาเงินอนาคตมาใช้ และต้องจ่ายคืนพร้อมดอกเบี้ย ทำไมรัฐบาลไม่บริหารแบบงบสมดุล ทำไมต้องบริหารแบบงบขาดดุลแล้วใช้กู้อย่างเดียว มันจำเป็นที่ต้องกู้มาแจกให้ได้ใช่ไหม ประชาชนถ้าไม่ได้เงิน 10,000 บาทนี่จะตายกันทั้งประเทศใช่ไหม นี่คือคำถามครับ มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคลิปหน้าเนี่ยอัปเดตให้ฟังครับ